เมื่อกี้นะเดินออกไปหน้าบ้านก็เลยเห็นว่ามีคนยืนอยู่หน้าบ้านหนูพาใครมาบ้านทำไมไม่พาเข้าบ้านสักทีเหมยก็เลยถามนะลุงว่า เขายืนอยู่กันกี่คนเหรอคะนะลุงนะลุงก็เลยบอกว่า เขามาสี่คน สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องเรื่องเล่าขนคิงลุกสำหรับวันนี้เหมยก็จะมีเรื่องมาเล่าให้ทุกคนฟังและเหมยคิดว่าหลายๆคนก็อาจจะอยู่ในเหตุการณ์รู้จักสถานที่แห่งนี้ที่เหมยจะพูดถึงนะคะเรื่องมันมีอยู่ว่า ตอนช่วงเมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วเนี่ยนะคะเหมยอะทำงานแว่นท็อปเจริญนะคะเป็นผู้จัดการสาขาอยู่ที่สาขาปั๊มปตทบายพาสออกไปทางบางไทรตัวเหมยเองเนี่ยขับรถมอเตอร์ไซค์ไปทำงานทุกๆวันช่วงนั้นน่าจะเป็นหน้าฝนนะคะฝนก็ตกทุกวันวันนั้นน่ะเหมยเลิกงานหกโมงกว่าๆเนี่ยเหมยออกมาจากที่ร้านละระหว่างทางก็คือฝนตกหนักมาก เหมยก็ขับมาเรื่อยๆก็ผ่านสามโคกออกมาจนถึงแยกร้อยศพขับไม่ได้เร็วมากนะคะก็ประมาณสี่สิบเงี้ยเพราะว่ามันขับได้แค่นี้จริงๆฝนมันแบบมองไม่ค่อยเห็นทางทีนี้พอเหมยขับรถมาถึงแยกเซนคลอสตรงตลาดพูนทรัพย์อะค่ะเหมยก็เลี้ยวซ้ายไปช่วงถึงปั๊มปตทใช่ไหมคะหนูเหมยเนี่ยก็สังเกตว่ามีรถกระบะคันนึงขับแซงหน้าเหมยไปอย่างไวเลยฟิวน้ำกระเด็นสาดใส่หน้าเหมยโห ทำไมขับรถใจร้ายจังทำไมไม่ดูคนขับรถมอไซค์บ้างวะอะไรอย่างนี้ตัวเหมยก็บ่นของเหมยคนเดียวเหมยก็ขับไป ยังไม่ทันไรเลยค่ะปั้ง คือตัวเหมยเองน่ะระหว่างก่อนที่จะปั้งน่ะสายตาเหมยมองหน้าตลอดเห็นแล้วรถคันนั้นน่ะเหมือนเขาเบรกกระทันหันแล้วลื่นนะคะแล้วรถหมุนประมาณสองรอบแล้วเขาก็เหวี่ยงไปฟาดกับ เอ่อเสาตอหม้อไฟฟ้านะคะหน้าโรงงานสแตนเล่เหมยก็รีบเข้าไปเพื่อที่จะไปดูว่ามีใครเป็นอะไรไหมคนอื่นก็เริ่มมาค่ะบางคนก็แจ้งแจ้งกู้ภัยแจ้งโรงพยาบาลอะไรมารถหวอรถปอเต็กตึงรีบมากัน คนหายไปไหนหมด ก็คือไม่ไม่เห็นคนที่แบบกระเด็นออกมาข้างนอกใช่ไหมคะก็คือรถกระบะเขาจะแบบประมาณว่าฟาดลงกลางลำนะคะตรงแคปเนี่ยจะยุบพังเข้าไปแบบเละเลยกับเสาไฟฟ้าแบบข้าวของเขาเป็นพวกแบบ กระตงกระติบข้าวเป็นพวกหม้อหุงข้าวเป็นจานชามเหมยก็คิดในใจโอ้ยน่าสงสารเขาเนาะคือใจเรานี่หล่นไปอยู่ปลายเท้าแล้ว ถึงแม้ไม่ใช่ญาติแต่ทำไมจิตใจเราแบบห่อเหี่ยวแบบรู้สึกเสียใจอ่ะหวังอยู่ลึกๆว่าเขาจะรอดกันเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปก็ก็ประมาณ สองสาม คนก็ขึ้นไปเปิดประตูงัดอะไรก็ไม่ออกกันทีนี้เขาก็เลยบอกว่าต้องใช้เครื่องตัดถ่างแล้วแหละ เพราะว่ามีคนอยู่ข้างในแล้วเขาก็พยายามตะโกนเรียกได้สติไหมได้สติไหมชูนิ้วได้ไหมชูนิ้วได้ไหมให้สัญญาณหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเช็คสัญญาณชีพใช่ไหมคะว่าคนที่ติดอยู่ภายในรถอ่ะเขามีสัญญาณชีพหรือเปล่าทีนี้รถคันนั้นมาด้วยกันห้าคน เขาก็เอาคนที่ยังมีสัญญาณชีพอยู่อ่ะก็คือขึ้นมาก่อนคนที่เขาดึงขึ้นมาได้อ่ะเขาก็เอาออกมาก่อนคนนั้นน่ะก็คือเขาเอาส่งโรงพยาบาลไปเลยแต่สภาพที่แบบ ลุยอะค่ะแบบน่าจะแขนหักขาหักอะ เยอะอยู่สภาพแบบสาหัสเลยทีนี้กู้ภัยก็เลยบอกว่าเหลืออีกอยู่ข้างในอยู่ข้างในมีอีกสี่คนก็เอารถตัดทางมาตัดตัดตัดช่วงนั้นน่าจะประมาณทุ่มแล้วนะคะถึงจะทยอยเอาเอาร่างผู้เสียชีวิตออกมาตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าเหมย ยิ่งอยากคือเหมยเป็นคนที่แบบว่า สงสารเขาอยากช่วยอ่ะแล้วทีนี้เหมยก็ไปยืนอยู่ท้ายๆท้ายๆแบบกระบะแล้วก็ไปอยู่ใกล้ๆกันกับรถมูลนิธิปอเต็กตึงใช่ไหมคะมีพี่คนนึงอ่ะเขาแบบ อ่าน้องเอากระดาษรองมันไปทีนี้เหมยก็เลยถามว่าเอาไปรองอะไรคะเอ้า เอาไปรองไอ้นี่ไงผ้าขาวไงเขาเลยบอกว่าเงี้ย คือเขาอ่ะอาจจะเข้าใจว่าเหมยอ่ะเป็นพยาบาลหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่า เหมยอ่ะใส่ชุดขาวใช่ไหมคะทำงานแว่นท็อปเจริญอ่ะใส่ชุดขาวแล้วเหมยก็ใส่เสื้อคลุมเขาอาจจะคิดว่าเหมยมาจากโรงพยาบาลเซนต์คาร์ลอสหรือไม่ก็ปทุมอย่างเงี้ยมาช่วยผู้ป่วยเขาเอาเอาไปวางก่อนเอาไปวางก่อนเขาก็รีบเพราะว่าคนเสียชีวิตอะค่ะมีหลายคนนี่เหมยก็ไปวางไปวาง ครั้งแรกในชีวิตเหมือนหน่วยเลยว่าถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วสภาพศพแบบเละยุบสมองเละออกมาคือตาถลนออกมาเงี้ยคือเขาต้องใช้กระดาษรองมันอะที่ใช้รองอาหารนะคะเหมยก็เลยเอ้ยเขาใช้ด้วยเหรอทีนี้เหมยก็ไปลองเหมยก็ไม่รู้หรอกว่าใครอะไรเหมยก็ไปลองไปลองไปลองสี่อันเขาบอกว่าสี่สี่ศพสี่ศพลองลองลองเยอะๆลองเยอะๆเอาร่างผู้เสียชีวิตนะคะมาวางเรียงเรียงกันไว้นะเอ่อยังไม่มีผ้าขาวที่แบบมาล้อมไว้แบบว่ากันคนมองเห็นอย่างเงี้ยเขา ตัวเหมยเองเนี่ยอยู่บนหัว ของคนเสียชีวิตคนที่สองเหมยก็ยืน คือเหมยมองแล้วว่าแบบ ไม่ใช่หน้าเขาแล้วอะ เละเละเลยอย่างนี้บางคนเละเละเละออกเปื่อยออกหมดเลยนี่เขาก็มาวางมาวางไทยมุงอ่ะยืนรอบเลยเจ้าหน้าที่ก็บอกขยับออกไปหน่อยนะคะนู่นนี่นั่นแต่เขาไม่ไล่เหมยนะเขาคิดว่าเหมยเป็นพยาบาลทีนี้เหมยก็เลยกุมมือตัวเองแบบนี้ เหมยก็เลยบอกว่า เอ่อหนูไม่รู้นะคะว่าพี่ๆคือใคร แต่หนูก็มาเจอเหตุการณ์พอดีใจหนูอยากช่วยแต่มันก็ไม่ทัน ขอให้พี่ทุกคนไปสู่ภพภูมิที่ดีไม่รู้ยังไงเหมยพูดออกไปทำไมก็ไม่รู้ แล้วเหมยก็แผ่เมตตาสัพเพสัปตาธรรมดานี่แหละค่ะก็แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้เขาไปแล้วก็ให้เขาแบบกลับบ้านเกิดนะพี่เนาะเพราะว่าทะเบียนรถคันนั้นน่าจะอยู่ในโซนอีสานนะคะเหมยก็เดี๋ยวหนูกลับบ้านแล้ว ดันพูดอย่างนี้ออกมาอีกเหมยก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปกับรถแฟดช่วงที่กลับรถตรงหน้าแฟดปะทองใช่ไหมคะ กลิ่นคาวเลือดคุ้งมาละช่วงที่รอกลับรถ เอ๊ะตรงนั้นมันไม่ใช่ตลาดสดไม่มีขายวัวขายอะไรทำไมแบบเลือดมาจากไหนอะคาวเลือดทุกคนคาวคุ้งแบบอบอวน กลิ่นเหมยเหมยคิดอยู่แบบเฮ้ยมีใครมานั่งข้างหลังหรือเปล่า คิดไปเรื่อยแต่กลิ่นมันเริ่มแรงเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆทีนี้หนูก็ขับรถเข้าซอยวัดบางพูนเพื่อที่จะเข้าหมู่บ้านตัวเองใช่ไหมคะทีนี้เหมยก็เข้ามาในหมู่บ้านแล้วเหมยถึงบ้านเหมยถึงบ้านช่วงที่เหมยเปิดประตูอ่ะ กลิ่นนั้นหนักแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น เหมยก็เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องรีบไปอาบน้ำทีนี้ตอน ตอนที่เหมยอาบน้ำนะคะ น้าลุงอ่ะข้างบ้านนะคะเขาก็เลยโทรมา เหมยก็เลยถามนาลุงมีอะไรหรือเปล่าคะนาลุงก็เลยบอกว่าเหมยเมื่อเมื่อกี้นะเดินออกไปหน้าบ้านได้ยินเสียงหมาเห่าก็เลยเดินออกไปทีนี้ก็เลยเห็นว่ามีคนยืนอยู่หน้าบ้าน หมามันเห่าแล้วฝนมันก็ตกไปปล่อยหนูพาใครมาบ้านทำไมไม่พาเข้าบ้านสักทีเหมยก็เลยถามนาลุงว่า เขายืนอยู่กันกี่คนเหรอคะนาลุงนาลุงก็บอกว่า เขามาสี่คนนะ เหมยก็อุ้ยไม่ใช่แล้วค่ะนาลุงนาลุงไม่ต้องไปดูแล้วนะคะเดี๋ยวเหมยจะเล่าอะไรให้ฟังเหมยก็รีบเข้าห้องเหมยก็เลยบอกนาลุงว่านาลุงหนูอ่ะก่อนจะเข้าบ้านมาน่ะหน้าโรงงานสแตนเล่อ่ะหนูอ่ะจอดดูเขารถประสบอุบัติเหตุทีเนี้ยเขาก็คือเสียชีวิตกันสี่คนหนูก็ไปดูเขาเต็มเต็มตาระหว่างนั้นหนูก็แผ่เมตตาให้เขาด้วยเขาอาจจะตามหนูมาหรือเปล่าเหมยเลยบอกว่าไงนาลุงบอกหูถ้าอย่างนั้นรีบรีบนอนเลยรีบนอนเลยเพราะว่านะว่าคงจะใช่แล้วแหละเพราะว่าแต่ละคนนะหน้าซีดๆขาวๆเหมือนไม่มีแรงแกเลยบอกว่าไงแกก็ไม่ได้บอกนะว่าแกเห็นเป็นหน้าเละหรือว่าอะไรแกก็บอกว่าแบบเหมือนคนไม่มีแรงมายืนแบบว่าไหลตกอยู่หน้าบ้านทีเนี้ยเหมยก็โอเคค่ะนะลุงถ้าถ้างั้นเดี๋ยวเราค่อยเล่ากันใหม่เนาะเหมยก็แง้มแง้มหน้าต่างแล้วเหมยก็เลยบอกเขาว่าถ้า เป็นสี่คนที่เหมยไปดูมาวันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นสี่คนนี้จริงนะคะ เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่เหมยได้แวะดูจิตใจเหมยตอนนั้นเหมยคืออยากไปช่วยเต็มที่ให้ทุกคนอะไปสู่ภพภูมิที่ดีไปสู่สุคติแล้วเหมยขอแผ่เมตตาให้ทุกๆคนที่ยืนอยู่หน้าบ้านนะคะถ้าตามเหมยมาจริงๆเหมยก็เลยบอกว่าอย่างนี้เหมยก็แผ่เมตตาอีกรอบก็สวดแผ่เมตตาให้เขาพอหลังนั้นมาหมาก็เลิกเห่าฝนก็ตกหนักมาทันทีเลยพอตอนกลางคืนดึกๆมาอาจจะเป็นเพราะเหมยคิดมากหรือว่ายังไงเลยแต่ว่าในความฝันของเหมยอ่ะเหมือนเขามาลานะคะขอบคุณนะที่แบบห่อศพอะไรช่วยช่วยเขาอะไรประมาณเนี้ยคือเขาไม่ได้พูดนะในในความฝันเขาไม่ได้พูดแต่แบบเหมือน จิตใต้สำนึกมันมันออกมาแบบนี้อย่างเงี้ยในความฝันเหมยก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยวหนูไปทำบุญให้สรุปแล้วเช้ามาวันอะวันรุ่งขึ้นเหมยก็ไปทำบุญให้เขาเหมยถึงกลับมาเล่ารายละเอียดให้น้าลุงข้างบ้านฟังเขาบอกอุ้ยน้าว่าใช่แน่ๆครั้งแรกของน้าเลยนะเนี่ยได้เห็นเป็นๆเนี่ยถ้าว่าใช่นะคืนนั้นมาน้านอนไม่หลับทั้งคืนแกเลยว่าอย่างงี้แล้วก็นั่นแหละค่ะแกก็เลยบอกเหมยว่าต่อไปอ่ะเหมยอ่ะอย่าไปทักใครเขาอีกนะไม่ต้องไปแผ่เมตตาแบบมั่วๆหรอกเหมยก็บอกไม่รู้แต่หนูสงสารเขาวินาทีนั้นหนูสงสารเหมยก็พูดได้แค่นี้แกบอกว่าลื่นเหมยจะขับรถไปไปตามพื้นที่ต่างๆหรือตามเส้นทางหรืออะไรแล้วเห็นประสบอุบัติเหตุหรือว่าอะไรไม่ต้องทักนะเดี๋ยวเขาจะตามมาเพราะว่ามีเพื่อนๆญาติๆนะก็เจอแบบนี้เหมือนกัน เหมยก็อยากจะฝากทุกคนไว้นิดนึงนะคะสำหรับเรื่องการใช้รถใช้ถนนก็อยากให้ทุกคนใช้อย่างระมัดระวังแล้วก็อย่าประมาทในการใช้รถใช้ถนนและอีกอย่างในการเดินทางไปที่ต่างๆก็พยายามอย่าไปทักโน่นทักนี่หรือสิ่งที่เราเห็นที่มันไม่ดีเพราะว่าสิ่งที่มันมองไม่เห็นหรือสิ่งที่เราไม่คาดคิดอาจจะตามเรามาก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้เหมยก็ฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเรื่องเล่าขนคิงลุกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ